หูอันนึงแล้วก็ไปภูเก็ตใช่ไหมคะแล้วปรากฏว่าคือแบบนางซนไงนางเป็นลิงแล้วคือมันเป็นตุ้มหูแบบแพงอ่ะมันก็ไปเกี่ยวนู่นเกี่ยวนั่นเกี่ยวนี่เกี่ยวไปตลอด
อืม อืม
สรุปก็คือแบบว่าไม่รู้จะเอาไปไว้ไหนจะฝากจะฝากพี่ต้องซึ่งเป็นผู้จัดการส่วนตัวคือนางนางเป็นตุ๊ดนะนะคะนางก็ไม่ได้เจาะหูอะไรเงี้ยค่ะ
อ่า
ก็เลยฝากไอซ์ฝากไว้เฉยๆเสร็จปุ๊บก็กลัวหายไอซ์ก็เลยใส่หูตัวเอง คือปกติเนี่ยคืออยู่ในบ้านเนี่ยค่ะอยู่ในบ้านสมัยอยู่ที่
อ่า
เอ เอฟ แบบเออโซ่ไอไบเนสเนี่ยก็แลกของกันคือหมายความว่าแบบปกติ
ปกติใช่ไหมเป็นเรื่องปกติ
สลับกันใช้อยู่แล้วอย่างงี้ใช่ไหมคะ
เออใช่คือวัยรุ่นน่ะเออแต่นางมีเฟอร์บี้สองตัวคุยกันน่ะเออเฟอร์บี้พี่ยังไม่ตั้งชื่อเลยแล้วเสร็จทีนี้ก็คือแบบว่ามีแฟนคลับไปเห็นแล้วก็แบบอ้าวทำไมต้องเอา
อืม
ทำไมน้อง
ตุ้มหูของ
น้องไอซ์ทำไมถึงใช้ของโซ่
ใช่แล้วโซ่ทำไมแบบคือว่าให้โซ่รับผิดทำไมแบบว่าไม่มาปกป้องไอโอ้โหตีกันใหญ่โตวุ่นวายทวิตเตอร์แบบ
อืม
แค่อีตาต้มหูอันนึง
ใช่สุดท้ายนะคะเนาะคืออยากจะฝากบอกแฟนคลับไม่ว่าจะเป็นรุ่นพี่รุ่นน้องอะไรเงี้ยค่ะสุดท้ายโซ่ก็ทิ้งตุ้มหูนั้นเลยไว้ที่ภูเก็ตเพราะมันเป็นตุ้มหูเจ้าปัญหาไง
อืม อืม
จริงเหรอ
เออ
จริงสงสารน้องนะแล้วมันก็เครียดเพราะว่า จริงๆคือดูเหมือนว่าน้องแบบไม่ต้องทำงานอะไรเลยหรือเปล่าแบบไปร้องเพลงอะไรแต่ว่าเวลามีงานคอนเสิร์ตอะเห็นน้องแบบรู้จักกับน้องแก๊งเนี้ยเขาต้องไปซ้อมเพลงนะ
อืม
คือต้องเลือกเพลงแล้วก็ต้องไปซ้อมไม่ใช่แบบจับไมค์แล้วขึ้นแล้วเออคือแบบ
คือก็ไม่ได้ไล่อยู่ดีแบบเฉยๆเออไม่เลยคือก็ยังไม่ได้ขนาดนั้นมันก็ต้องมีทรงมีซ้อมมีอะไรกันบ้างเนาะ
น้องก็ต้องทำงาน ใช่ คือน้องอ่ะต้องทำงานนะคะ อยากให้ทุกคนแบบอยากให้กำลังใจนะคะ คือแบบ
อืม
คือจะบอกว่าโซไอไบเนี่ยสี่คนนี้เขาก็รักกันอยู่แล้วในบ้านอะไรเงี้ยค่ะ คือบางทีมันก็จะมีนู่นนั่นนี่มาทำให้แบบว่านางนอยอ่ะ เรา
อืม
อืม
ก็อยากไปเป็นกำลังใจให้น้องสองคน คือยังเด็กอยู่ด้วยสิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดอ่ะ พูดตามตรงมันชีวิตวัยรุ่นนะคะมันก็ต้องมีบ้างจริง
มันต้องมีบ้างแหละโอ้
ถ้าไม่มีบ้างไม่มีสีสันก็
จะให้แบบว่าเรียบร้อยไม่ต้องมาเป็นนักร้องไม่ต้องมาเป็นดาราแล้วอย่างเงี้ยค่ะ
ก็คือ เออ ก็คือพูดตามตรงถ้าไม่มีไอ้เรื่องราวอย่างนี้เกิดขึ้นเลยนะคะไปปฏิบัติธรรมไหมเข้าวัดอะไรเงี้ยจะดีกว่ามันจะไม่เกิดเรื่องจริงๆพี่ไม่ได้พูดแบบประชดนะเพียงแต่แบบว่าบางครั้งอยากให้มองใน
เออจริง
moment ที่เข้าใจเด็กๆบ้างเออนะคะบางทีก็มีบ้างแหละแต่นางก็แบบรู้ตัวว่าแบบอะไรมันไม่เกินเลยแต่มันก็ไม่ทำไปคือแค่ตุ้มหูไม่ได้คิดอ่ะ
อืม อืม
เออนะคะก็สงสารน้องแล้วโซ่ก็เครียดไปเลยสัมภาษณ์ก็คือดูรู้ว่าเครียดแต่ไม่ได้ถามโซ่ถามไอซ์เพราะว่า
แหมแล้วโซ่โดนว่าอะไรอย่างเงี้ย
โดนว่าหลายอย่างว่าจะเป็นแบบว่าตัดผมเหมือนไบร์ทหรืออะไรอย่างงี้หรือว่าจะเป็นแบบว่าตุ้มหูไม่ต้องเอาไปฝากไอซ์อะไรอย่างงี้
อืม
เออคือมันจะมีแบบอารมณ์แฟนคลับบ้านคู่บ้านเดี่ยวไม่ชอบกันอ่ะ
เห็นไหมหนู ดู หนูรู้แล้วว่าทำไมดาราหลายๆคนถึงไม่ค่อยอยากจะเล่นทวิตเตอร์ไม่ค่อยอยากจะเล่นอินสตาแกรมไม่ค่อยอยากจะเล่นเฟซบุ๊ก
ค่ะ เออ โดนด่าไงเออ
เพราะว่า เล่นแล้วจริงๆคือเขาอยากเล่นแล้วให้ให้แฟนๆนะติดตามผลงานติดตามชีวิตประจำ
ค่ะ ใช่
บางคนก็ไปคิดเยอะไง
วันแต่ไม่ แต่ไม่ได้ไม่ได้เล่น
คิดเยอะแฟนคลับ
คิดเยอะเนาะ
มาเพื่อให้ด่า
อืมแฟนคลับเยอะ
บางทีมันมันมันแค่แบบ
อ๋ออ๋ออ๋อ
เข้าใจ
คิดเยอะเกินอ่ะคือบางทีก็ปล่อยปล่อยมันไปบ้างไหม
โอ้จริง
ค่ะแต่แต่เราก็มองใน
ปลงบ้างปล่อยบ้าง
moment ที่แบบแฟนคลับที่เป็นพี่ๆเลยเขาอาจจะแบบเขาเป็นห่วงอะ
เป็นห่วงเป็นห่วง
ห่วงและห่วง
คือพี่แจ๊คบางทีอะไรที่มันพอดีอ่ะมันจะดีที่สุดถ้ามันเยอะมากเกินไปพอมันเยอะมากเกินไปแล้วมันก็จะเป็นกังวล
ค่ะ จริง ใช่ มันจะไปกดดัน
คิดเยอะ
อืม
ศิลปินที่เราชอบอีกนะคะ
เครียดอีกเออ
คืออยากให้กำลังใจ อันนี้ยกตัวอย่างกรณีของโซ่กับไอซ์นะคะ แต่ว่าเราพูดรวมถึงแฟนคลับของทุกคนว่าจะเป็นน้องกันแกงส้มฮั่น หรือว่าณเดชน์ญาญ่ามันก็มีหลายเคสหลายกรณีที่แบบว่าเกิดกรณีที่แบบแฟนคลับเป็นคือ
มีมี
ตีกันอะ
รักมากอ่ะเออรักมาก
แต่หนูเชื่อว่าตีกัน
รักมากจนตีกันอะ
จนแบบ
ตีกันทุกบ้านหนูว่าเชื่อมีว่าตี
ใช่ ค่ะ
ดีที่สุดอะอยู่แบบพอดีเนาะ
กัน
อืม
จริงๆว่าตัว
อืม
จริงอยู่แบบพี่ว่าพอดีเราต้องเข้าใจด้วยต้องเข้าใจอ่ะ
ตัว คือบางทีทำ คืออย่าไปคิดอะไรเยอะ
อืม
เออ
มากมายอะเนาะ
ค่ะสงสารน้องเนี่ยมันมันก็เครียด <laughs> คือมันเครียดแบบขี้แตกไปเลยแล้วก็คือเป็นเด็กอ่ะมันไม่ได้เก็บอารมณ์มากอ่ะก็คือแค่สามารถมีน้ำตา
ก็หน้าออกเนาะ
ใช่รวมทั้งเรื่องแบบว่าตัดผมเนี่ยมันคือโซ่เนี่ยตั้งใจจะตัดมานานแล้วแต่ว่ามันขึ้นอยู่กับตอนที่แบบ
ช่วงเวลาก็น้องไบร์ทอาจจะดันแบบก่อนหรือเปล่าหรือยังไง
เออ ทาง ทางต้นสังกัดเขาจะแบบเปลี่ยนลุคอะไรเปลี่ยนลุคอะไรเงี้ยเออ
หนูว่าทรงนี้มันไม่เกี่ยวหรอกทรงนี้มันเป็นทรงที่เกาหลีฮิตอะ
ไม่แล้วไงอ่ะแล้วไงอ่ะเราเราเรา กันร้องเพลงกับพี่
เออแกก็คือแบบเลียนแบบอะไรเงี้ยเออมัน
ถ้าหนูแบบตัดทรงเดียว ก็เพราะคิดเยอะ
บ้า
โอ
ไงคือ้คิดเยอะเกินเลย
อย่าคิดเยอะ
หนูถามจริงว่าทรงผม
เอาเวลาไปอ่านหนังสือสอบดีกว่าเนี่ยมปลายไอ้มปลายเขาจะสอบแล้วนะ
เออ ใช่เออ
มหาลัยเดือนหน้าจะสอบแล้วนะ
ค่ะ เมื่อวานฮะ
ไม่ ทรงมันไม่มีไม่กี่ทรงนะนางแล้วจะให้ได้ไปตัดทรงไหนล่ะมันก็ต้องมี
จริง เออเป็นกำลังใจ
รองทรงรองหวีหรืออะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เป็นทรงแบบเกาหลีทรงเท่ทรง
ค่ะ อืม
มันก็ยาวแล้วผู้ยิ่งผู้ชายอะแป๊บ
skin
แป๊บเดียว
เดียวจริง
เออ
คิดอะไรเยอะแยะ
เออ ไอซ์เสร็จแล้วก็เป็นกำลังใจทุกคนด้วยนะคะโซ่ไอซ์คือจะบอกว่าโซ่นี่มันซีเรียสมากจริงๆขนาดขนาดแบบว่าช่วงแรกๆที่พี่นำเสนอข่าวโซ่ใช่ไหมแล้วก็พี่คือมีคนไปบอกว่าแบบมีแฟนคลับของนู้นนี่ไม่พอใจมาทำข่าวแต่โซ่อะไรเงี้ยคือโซ่ก็แบบซีเรียสพี่ผมขอโทษอะไรเงี้ยบอกไม่เป็นไรพี่ชินแล้วอะไรเงี้ยแต่อยากจะบอกทุกคนเลยนะคะแฟนคลับทุกคนว่าพี่รักทุกคนจริงๆ
อืม อืม
ไปเจอโซ่เจอไอซ์เจอไบรท์เจอเนสพี่สัมภาษณ์ไม่ได้เจอ
คือ
คือรักเท่ากันจริงๆ
มันเหมือนมันเป็นความสุขเล็กๆของเราเนาะเวลาทำ
ใช่นี่ไงตาไบร์ทไปเจอเนี่ยตาไบร์ทก็ชอบนางนางหล่อนางแบบถ่ายรูปมาเป็นแบบญี่ปุ่นเกาหลีมากล่าสุดไบร์ทกับเนสนางจะไปกระบี่ไงที่เล่าให้ฟังตั๋วหมดแล้วจ้ะ
ตั๋วหมดแล้วจ้ะเธอ
จริงทริปแฟนคลับนางแน่นมากคือบอก
ตั๋วเท่านี้นะ
นี่พูดไปเมื่อวานวันรุ่งขึ้นหมดแล้วจ้ะ
หมดแล้ว
ไม่มีแล้วจ้ะ
ไม่เพื่อนเพื่อนหนูบอกเป็นแฟนคลับเหมือนกันคือแค่บอกว่าเปิดจองแ
ยอด
ค่ะ
ค่วันเดียวนะเหลืออยู่ห้าใบอ่ะ
อืม
โห
โอ้
เหลืออยู่ห้าใบอ่ะวันเดียวอ่ะคิดดูส
แล้วไปกระบี่อ่ะเธอินะคะก็สวีทกันรวมทั้ง
แล้วบัตรก็ไม่ได้แบบว่า
ถูกพันสองพันเนาะไม่ใช่นะคะ
เออ ถูกไม่ใช่
เออค่ะ
แต่คือแฟนคลับเขารักของเขาจริงๆไง
ใช่แล้วน้องเนสนางก็สวยนะเมื่อวานอ่ะวันก่อนเธอยังไม่ได้ดูใช่ไหมใส่ชุดเป็นเดรสนะ
ยัง
อืม
คะไปร้องเพลงสิบปีโรงพยาบาลศิริราชนะคะมาเป็นครูมาเป็นคู่กันนะคะ <laughs> ส่วนโซ่ไอนางก็ไปภูเก็ตกันอะไรเงี้ยนั่นก็
ค่ะ
แล้วเดี๋ยวบอกว่าทำไมพี่ไม่มีข่าวแคทคือเขาไม่ออกงานอ่ะ
เราไม่มีงานอ่ะ
ใช่ ถ้าออกงานก็สัมภาษณ์หมดแหละ
เฮ้ยแต่หนูเคยไปเจอนะบางทีเหมือนแบบว่าเคยไปเจอดาราคนอื่นไม่ใช่น้องแคนน้องอะไรเงี้ยคือในห้างอ่ะเออเหมือนเจอซานิในห้างอ่ะแล้วซานิก็มีประเด็นนะตอนนั้นนะเราก็ไม่กล้านะที่จะแบบว่าเฮ้ยน้องซานิมาสัมภาษณ์หน่อยมันก็คือ
ค่ะ เออ อืม
คือหมายถึงว่าเจอจังหวะ
เจอโดยบังเอิญไม่ได้แบบ
โอ๊ยใครจะไปกล้ามันไม่ใช่เวลาทำงาน
เออ
เธอรูปไบ
ของเขาเนาะ
จริง
ร์ท จากเรารูปนี้ไบร์ทหล่อมากจริง
เออชุดเมื่อกี้ด้วยน่า
เออ
มอง
รัก
ไบร์ทเนสด้วยนะคะเออค่ะอยากให้เชียร์น้องค่ะทุกอย่างก็บอกน้องว่าตื่นเช้ามามันก็เป็นวันใหม่นะคะมาเชียร์น้องเรื่องมินิคอนเสิร์ตกันดีกว่าโซ่ก็
เนี่ยสวยอ่ะ อืม
เดี๋ยวนางก็ชินยิ่งนางมีงานมีมีข่าวอย่างเงี้ยแปลว่านางดัง
จะมี ใช่ ใช่
ถ้าคนไม่มีข่าวก็คือคนไม่ดัง
คนไม่ดัง
หัวนะคะน้องโซ่จะมีมินิคอนเสิร์ตวันที่
จริง
ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ที่สน็อปนะคะส่วนไบรท์เนสคนเดียวมินิคอนเสิร์ตแยกๆส่วนไบรท์เนสบัตรก็หมดแล้ว
คนเดียวเหรอ เหรอ
<laughs> ต้องเพิ่มที่อะไรของนางวุ่นวายไบรท์เนสมีวันที่ ยี่สิบสาม นะคะที่ ที โอ ที ค่ะแล้วก็น้องไอล่าสุดเลยน่าจะเป็น สิบ มีนานะคะแล้วก็ไบรท์เดี่ยวเนี่ยจะมีคอนเสิร์ตวันเกิดด้วย สองมีนาคมอืม
โอ้โห
งานแน่นจริง
งานแน่น
แน่น
เออใกล้กัน
น่ะ
ใช่อะนะคะก็เป็นว่าเชียร์น้องทุกคนรักน้องทุกคนเป็นกำลังใจทุกคนด้วยแล้วกันนะคะส่วนพี่แฟนพี่แฟนคลับอย่าคิดมาก
อืม อืม
นี่ฝากถึงทุกคนเลยนะแฟนคลับ jaja ณเดชน์แกงส้มฮั่นกันก็อะไรอย่าคิดมากอย่ารักเขามากจนกลายเป็นความกดดัน
ทุกแก๊งทุกแก๊งทุกแก๊ง อืม
สงสารน้องน้องก็ต้องต้องทำงานแล้วก็ชีวิตเด็กด้วย
ใช่
นะ
มันต้องแบบพักให้หายใจบ้างอะไรบ้าง
ใช่ จริงนะคะเอาเป็นว่าเราไปดูโซ่ไอไบรเนสนะคะแล้วก็ขอยาวนิดนึงแล้วกันนะ
ฮะ
ขอดูเอ็มวี
มันคล้องกันจริงๆเลยเนาะโซ่ไอใบเนี่ย
โซ่ไอไบรเนสสี่ตัวได้นะคะสี่นางนะคะแล้วก็ไปดู
เออ
เอ็ม วี ใหม่ล่าสุดเลยอย่าเพิ่ง say no
ของใคร
ของไบร์ทหรอ
เหรอ
อยากเห็นน่ะ
เออไบร์ทน่ารัก
ตอนผมสั้นผมยาว
ผมยาวอยู่แต่แบบ เอ็ม วี น่ารักแล้วเพลงเนี้ยเพลงนี้เปิดภาพไปหน่อยพี่แมวจีรศักดิ์ปานพุ่มเป็นคนแต่ง
เออใครใครที่ จริงเหรอ
อ
จริง
พี่แมว
ืม
พอ
comeback กลับมาแล้วนะ
ไม่พี่แมวเป็น commentator ไงอ๋อเพลงอย่าเพิ่ง
อื ม
say no
ใครคิดถึงน้องไบร์ทตอนผมยาวก็ดู
ค่ะ
เอ็ม วี นี้ไปก่อนนะ
ใช่ อาจจะยาวนิดนึงนะคะแต่ว่าเราก็ยาวไปโซ่ไอไบเนสก็แฟนคลับละส่วนหนึ่งก็เนี่ยแหละค่ะเป็น
ใช่
แน่นน่ะแฟนคลับแน่นจริง
เอ เอฟเก้าค่ะ โซ่ไอไบเนสแล้วก็ เอ็ม วี เลยค่ะอย่าเพิ่ง say no
ครับ
สวัสดีพี่โซ่มารับมาจากภูเก็ตค่ะ
ครับผมก็
มึนๆเมาเมา
เมาครับเมาเรือ
เมาเรือใช่ไหม
ครับผม
ค่ะ เป็นไงคะสนุกไหม
ก็สนุกดีครับได้ ขึ้นเรือครับไปกลางทะเลกินข้าวบนเรือทั้งที่ผมไม่เคย ไม่เคยขึ้นเรือมาก่อนเลยครับในชีวิตแล้วก็ โหได้ไปไปดูโรงแรมอลังการมากครับ
ดาวแปดดาวเก้าดาวว่าไป
หลายดาวอยู่ครับที่รู้มีสระน้ำส่วนตัว
จริงป่ะ
สุดยอดครับ
ศรีพันวาว่าไป
ไม่ใช่ครับพระอะไรนะจำไม่ได้ครับ
ค่ะแต่ก็สนุกไปอีกแบบเนาะ
ใช่ครับผม
ค่ะไปแบบจัดเต็มโชว์ร้องร้องเพลงอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ก็ร้องสนุกสนุกมากกว่าครับ
ค่ะ
ก็ร้องบนบนเรือครับผม
ค่ะมีพี่เจไปด้วยนี่เนาะ
เพิ่งเจอครับเจอกันกลางทาง
อ่า ไอดอลเลย
แล้วพี่เจไปต่องานด้วยครับวันนี้ไปต่องานที่ อ่างทอง
ก็เลยถ่ายรูปนิดนึง
ถ่ายรูปนิดนึงครับคิดถึง
ค่ะแต่ตัดผมใหม่ค่ะคุณผู้ชมตอนตั้งแต่ ตรงใหม่ตรงไหนอะคะเนี่ย
ทรงอะไร ทรงกะลาครอบหัวครับ
เปิดหู
<laughs> ทรงเปิดหู
ก็ได้อยู่ก็เหมือนตอน
เป๊ะมาก
พี่โซตอนแรกๆป่ะคะ
ครับผมเหมือนคล้ายๆตอนเข้าบ้านใหม่ๆเลยครับ
ค่ะแล้วเป็นไงคะเห็นหน้าตัวเอง
ก็แปลกๆอีกแนวครับ
ไม่เห็นอ้วนนะไม่เห็นแก้ม
ตัดข้างบนใหญ่ครับข้างหน้าข้างล่างจะดูเล็ก ครับผม
อ๋อตัดใหม่นี่เตรียมมินิคอนเสิร์ตป่ะคะหรือว่าไงพี่โซ่
มินิคอนเสิร์ตเตรียมไหมไม่ใช่ครับมินิคอนเสิร์ตอาจจะเปลี่ยนวิกทรงก็ได้ครับผม
จริงเหรอ
จริงครับผม
ไถเลย
อาจจะ skinhead อะไรอย่างนี้
อ๋อ
<laughs>
ดูได้ไหม
หน้าคมเป็นลูกชิ้นเลยครับ
ค่ะมินิคอนเสิร์ตเตรียมไปถึงไหนแล้วคะ
ก็เรื่อยๆครับตอนนี้ก็
เตรียมเตรียมเตรียมเพลง
ซ้อมร้องเพลงซ้อมเต้นอะไรอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ
เตรียมสคริปต์
เออกำแพงเพชรเป็นไงบ้างคะดูแลเพื่อนอย่างดีไหม
ครับผม โหมันมากครับก็
สิบห้าเพลงอ่ะ
สิบห้าเพลงคนละ สามสี่เพลงร้องด้วยกันบ้างครับอะไรอย่างเงี้ยก็มันมากครับ
อืม
สาดน้ำใส่คนดูเต็มที่เลย
จริงเหรอสงกรานต์
ไม่ใช่สงกรานต์ครับกลัวคนดูเต้นนานร้อนอะไรอย่างเงี้ยครับก็เลยสาดน้ำให้เลย
พี่โซ่ดูแลดีเนาะ
ใช่ครับผม
ค่ะเพื่อนๆสนุกสนานเต็มที่
สนุกมาก
ค่ะ
เพื่อนบอก อาหารอร่อยครับมีแต่ปลากินปลาทั้งวันเลยครับ
เสียดายไม่ได้ไปเนาะ
ครั้งหน้าแล้วล่ะ
เออกำแพงเพชรคุณพ่อสบายดีพ่อห้อย
คุณพ่อสบายดีครับ
ค่ะ กำนัน
ใช่ครับ
กำนันสาย
<laughs> กำนันกำนันไม่ใช่กำนันสไตล์พี่
พี่โซ่จะดูเบอร์เบอร์นิดนึงคุณผู้ชม
ครับผม
ค่ะพี่โซ่เห็นบอกพี่โซ่ทวีตชวนพี่เชียร์ไปเที่ยวด้วยนี่เห็น
ใช่ครับชวนไปวันที่ยี่สิบสี่ครับ
ค่ะ
ก็อยากให้พี่สาวมาดู
อ่า
ว่าเออนี่เป็นครั้งแรก
ค่ะ
ใช่ครับ
ครั้งแรกที่
ที่มีมินิคอนเสิร์ต
อ๋อคราวที่แล้วมันจะรวมๆคนอื่นเนาะ
ใช่ครับผม
ค่ะบางคนบอกว่าอ้าวพี่โซ่ไปไปทวิตจีบพี่เชียร์อีกหรือเปล่า
ไม่ใช่จีบอะไรพี่พี่สาว
เออชวนมาดูพี่สาว
ใช่ครับผม
ชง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 
ชงกาแฟเหรอ
ชงชงเบาๆพี่โซ่อยากบอกอะไรมิตรรักแฟนเพลงพี่โซ่ไหมคะ
<laughs> ครับผม ก็ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์นี้นะครับที่สนอมครับรัชดาซอยสี่ครับก็ยังไงมาเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับว่าคอนเสิร์ตนี้คอนเสิร์ตแรกของผมก็จะทำออกมาให้เต็มที่ที่สุดครับ
ค่ะแต่ตอนนี้เดี๋ยวขอลาพักก่อนเนาะ
ครับผม
ไหวไหม
ไว้เปล่าเบเบ้
นี่
เบเบ้
ขอบคุณค่ะ
<laughs> ขอบคุณครับ
ไปค่ะกับแฟนใหม่นะพี่
อะไรนะและหลังจากที่เราคุยกับพี่โซ่ไปแล้วค่ะคราวนี้เรามา